เดี๋ยว
กราบสวัสดีค่ะนะคะ
เออ
วันนี้นะคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสิแม่รอรอเอฟ
มหาเทวีเจ้านะคะ
ซี เข้ามาเยอะๆก่อน
เข้ามาแล้วมึงเห็นไหมทักทายเขาก่อนโง่ นะ
เออ
เออนะคะวันนี้แถลงการจากเมืองทิพย์ค่ะก่อนจะเข้าโรงพยาบาลผ่ากีนะคะ
อ่า อ่า
เออเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ว่าจะไปให้กำลังใจ นะคะมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะณโรงพยาบาลนวัตการมะลินะคะเราจะต้องนำเบอร์วันไปด้วยกันค่ะนะคะ อืมไว้สาเจ้าค่ะไว้สาเจ้าค่ะ
อ่า ห้าพันคนแล้วก็อ่ามาถามเลยแม่นี่หนูจะมี
ไว้สาเออไว้สาค่ะ ถามเลย
คำถาม คิว แอนด์ เอ ก็คือว่าแม่ก็เล่าก่อนสิว่าแม่จะผ่าเกียร์
ใช่กูก็บอกไปแล้วนะคะอย่าลืมนะคะไปเยี่ยมเยียนกันได้แม่หญิงลีหรือมหาเทวีเจ้าจะผ่ากีในวันเสาร์นะคะณ
อ่า
โรงพยาบาลนวัตการมะลินะคะ
แม่แล้ววันเสาร์นี้มันขึ้นกี่ค่ำเดือนอะไรอ่ะ
อ๋อมึงมาถามกูเลยอีสัตว์กูไม่ได้ไปดูตำราโบราณอีเหี้ย หน้ามึงก็เหี้ยอยู่แล้วยังทำตัวเปรตอีกอีสัตว์
เออ อ่ะแม่อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะ
ค่ะ
มี <laughs> ไม่ให้หนูหัวรถนะอ่ะโอเคอ่ะ คำถามที่หนึ่งแม่นะ
ไว้สาเจ้าค่ะไว้สาเจ้าค่ะ
อ่ะ ขอถามแค่ห้าหกคำถามนะน้องนะอ่ะ
ได้ค่ะได้
อ่ะโอเคแม่ต้องตอบแบบนางงามเลยนะ
โอ้ยกูก็ตอบแบบนางงามอยู่แล้วเพราะกวนสายนางงามค่ะ
โอเค
เออ
มิสไลมิสแกรนไหม
เออมิสแกรนด์ไม่เอาค่ะมิสยูนิเวิร์สไปเลยค่ะ
เออโอเคอ่ะคิดว่ากีแม่จะลึกกี่นิ้ว
โอ้ยฉันต้องทำเก้านิ้วค่ะ เออ
<laughs> ปากกีลึกเก้านิ้ว
เออให้มันฉ่ำไปเลยค่ะนะคะเออให้มันฉ่ำไปเลย
เออ เออ ความสวยอะนะเออกี
นะคะ เออมันต้องเรียกหาพยูนแล้วแหละเพราะความสวยอ่ะ
กี แม่ สรุปว่ากีลึกเก้านิ้วหรือว่ากียาวเก้านิ้วกันเนี่ยพี่ลีอ่ะ
อีสัตว์ กูทำเก้ากูทำความลึกเก้านิ้วค่ะอีดอกทองเพื่อรับฝรั่งดั้งของโง่
เออ อ๋อก็คือว่าแม่ก็จะเปิดตำนานฝอตีกันแย่งแม่สิบคน
เออ
อ๋อจะเป็นสายฝอใช่ไหมเนี่ย
แหม ของกูอ่ะสิบคนน้อยไปต้องร้อยคนโง่
เออความสวยเนี่ยน้องนะเออ
เออ
ฝอร้อยคนโป๊ะคนเดียวน้องเอออ่ะ
เออ เพราะฉะนั้นถ้าโป๊ะอ่ะต้องโป๊ะหัวมึงนี่สิ
พี่หญิงลีอ่ะวีน
โง่
อ่ะโอเคนะแม่นะอ่ะ คำถามที่สอง
อืม
กี่แม่แม่คิดว่ากี่แม่จะสีอะไรเออออกมาแล้ว
โอ้ย นะคะพื้นเพของเรานะคะเป็นคนผิวสองสีอยู่แล้วมันต้องผิวสีน้ำตาลอยู่แล้วค่ะ เออ นะคะเพราะฉะนั้นกีก็จะเป็นสีผิวของเราเองค่ะ นะคะ อยากผ่ากีแต่ยังหน้าเหมือนพ่อโอ้ยกูจะหน้าเหมือนพ่อเหมือนอะไรก็กูพร้อมแล้วค่ะนะคะ
เออ
เออ
พร้อมที่จะมีกีแล้วหนึ่งอ่ะ
ใช่กูยังไม่พร้อมนะคะค่อยหน้าค่อยว่ากันเพราะกูขายตัวตนค่ะนะคะ
เออ
ขายตัวกูเองไม่ได้ขายเยี่ยค่ะ
แต่คือว่าแม่อยากกีสีชมพูไหมแม่มันต้องเลเซอร์หรือว่าสักได้ไหมอะแม่เอาดี
โอ้ย ถ้าจะเอากี่สีชมพูมันเกินไปไหมล่ะอีดอกเหมือนกับมึงอะตัวดำยิ่งกว่าถ่านจะไปเอากี่สีชมพูแต่มันตัดกันเยอะกูไม่เอา
ๆเออ
เอ
โอเค
อ
อ่ะคำถามที่สามน้อง แม่จะใช้งานเลยไหมเพราะเห็นคนที่ชอบเม้นว่าแม่ว่าอีแก่คันกีที่หนึ่งก็คือว่าแม่จะใช้งานเลยไหมแม่แม่อย่าทำหนูได้ไหม
นะคะ แหม อีสัตว์
พี่หญิงลีผมหนูขาดหมดแล้วเอาดี
นะคะ กูถามหน่อยเถอะสักราชโคตรเยี่ยของตัวไหน
ๆไม่ใช่ก็คือว่าแม่ผ่ามาแล้วว่าแม่
โอ๊ยกูไม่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 ยุ่งกับคนแก่
แม่จะใช้ ไม่ใช
นะคะกูไม่ใช่เทสคนแก่
่ ไม่ใช่
แล้วก็ตัวกูก็ยังไม่แก่เพราะฉะนั้นนะกูผ่ามาแล้วกูพร้อมใช้งานเลยค่ะ
ไม่ใช่ แล้วฟังคำถามก่อนแต่ไม่ได้
ก็กูฟังไปแล้วเยี่ย
ไม่ใช่เขาถามว่าแม่จะใช้อ่าก็คือว่าผ่ามาแล้วว่าถ้ากีหายอ่ะจะใช้งานเลยไหมเพราะเห็นคนชอบเม้นเม้นว่าแม่ว่าอีแก่คันกีเอออี
แหม
เออ
พอถ้าว่ากูเป็นอีแก่คันกีน่ะนะ
อ่า
พวก เยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ตัวที่ว่ากูอ่ะคันยิ่งกว่ากูอีกนะคะคันยิ่งกว่าหนังหน้ามันอีก
เออ เออ
ยังไงอ่ะหนังหน้ามันเร็วยังไงมันก็เร็วอย่างนั้น
เออ
เออ ถามว่ากูต้องการใช้งานเลยไหมใช้งานเลยค่ะไปเออไปสนอะไร
แม่ เออ เออ
นะไปสนอะไร
แม่ที่แม่ด่าด่ามาคือเข้าตัวเองหมดเลยนะแม่แม่ไม่จำ
เนาะ เอามามาดูซะ
โอ๊ย
เข้าหน้ามาไหมดูอีเหี้ย
พี่หญิงลีโอ
เออ้
พี่หญิงลีน้องเจ็บนมอยู่
ดูไหม แหมทำเป็นจัดสำออยมึงไม่ดูหนังหน้ามึงเลยเหรออีเหี้ย
พี่หญิงลี
แหม
เก่ง
จะว่ากูเป็นอีแก่
เออ
มึงอะอีแรงถึงเลยเหรออีอ้อล้อ
เอออ่า
อืม
คำถามต่อไปนะแม่แล้วแม่รู้ไหมว่าผ่ากีแบบเขาเขาต้องพักฟื้นประมาณกี่วัน
อืม โอ้ยจะพักฟื้นกี่วันร่างกายกูก็พร้อมแล้วค่ะสำหรับการมีกี
อ่ะ เหรอ
เออจะเป็นเดือนหนึ่งหรือว่าจะเร็วกว่าเดือนหนึ่งหรือยังไงมันอยู่ที่การปฏิบัติตัวของเราให้เราร่างกายของเราแข็งแรงอยู่ตลอดเราก็พร้อมค่ะ
อ่ะโอเคก็คือพร้อมที่จะ
พร้อม
พร้อมที่จะยอมรับในที่แบบว่าเออ after การผ่าตัดเออ
ใช่ เพราะว่าผ่านมมาแล้วผ่านศัลยกรรมการผ่านมมาแล้ว
เออ
ผ่ากีมันก็ผ่ามาอีกรอบหนึ่งก็ปล่อยมันไป
แม่จำตำนานนี้ได้ไหมชื่อเล่นชื่อเฟิร์นเออ
นะคะ ตำนานนี้จำได้ไม่เคยลืมค่ะอีเทปแล้วก็ยังติดใจติดตาฝังตรึงอยู่ในนี้ตลอดไป
เออ อ่าชื่อเล่นชื่อเฟิร์นแปลงเพศแล้วเหลือแต่หน้าน่าจะไปทำปลายเดือนนี้ที่กรุงเท
เออ
พ เออ
เออเพราะฉะนั้นต้อง
โอเค
number one ค่ะ
แม่แล้วคำถามที่ห้าแม่
คำถามว่า
แม่ตั้งใจฟังนะ
กูฟังอยู่แล้ว
แม่ว่าหนูสวยไหม
แหม อีสัตว์
แม่ยอม
มึงเอาอะไรมาสวย แหม กูอยากรู้นักที่ว่าฝอตีกันแย่งอีเนี่ย นะคะไปแย่งเสาโบสถ์วัดตนไหนมานะคะที่มาแย่งอีนี่หน้ามันมีออร่าตรงไหนเออ
เออ
ผิวแห้งกร้านโอ้ยดูไม่กระชุ่มกระชวยเหมือนกัน ผู้จัดการฉันเลย
แม่ แต่เอาดีๆนะที่แม่เห็นกีหนูอะไม่ว่ากีหนูสวยไหมแม่แม่เอาดีๆสวยไหมกีหนูอะ
โอ้ย นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องกีอ่ะกูยอมรับเลยกูต้องยก
เออ
number one ให้เลยค่ะว่าสวยจริง
ว่า กีไข่กี
กีมึงไงอีสัตว์
เออกีสวยใช่ไหมกีเด็ดไหม
โง่ เออเพราะฉะนั้นกีนางนะกีของอีทิพย์น่ะ
เออ เหมือนไหม
สัมผัสแล้วโอเคมาก number one
เหมือน เหมือนไหม
อีสัตว์กูไม่ต้องมาบอกว่าเหมือนไหมถ้ากูบอกว่า number one ก็คือ number one
ไม่แม่และแม่บอกว่าเออแม่สัมผัสกีหนูเลยและแม่สัมผัสเมื่อไหร่อะหนูงง
แหมสัมผัสด้วยสายตามึงแหกตาไม่รู้เหรออีสัตว์
เออ
ที่มาอ้าหยีกูดูอ่ะอีดอก
โอเค
แหม ข้างในอ่ะเหม็นยิ่งกว่าอะไรอีเหี้ย
แม่ดมแล้วเหรอเอ้ยพี่หญิงลี
แหม เอาไหมเดี๋ยวกูจะโชว์ให้ เอฟ ซี ดู
เอออ้าว
เออ
คำถามที่หกนะแม่นะ คำถามที่หกคือ
ว้ายหนึ่งหมื่นสี่พันคนกับสวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนแล
กูไม่ฟังค่ะ
โอเคคำถามที่หกน้องสมมติว่าตื่นมา สมมติว่าแม่ตื่นมาแล้วอะตื่นหลังการผ่าตัดมาแล้วตื่นมาแล้วสมมติว่า หมอเพิ่มขนาดให้อ่ะ จากที่ว่าผ่ากีก็คือว่าอ่าเป็นเพิ่มขนาดแทนน่ะเออก็คือตื่นมาแล้วส สรุปแล้วอ่า
เพิ่มขนาดแล้วถ้าเพิ่มขนาดให้กูกูก็เพิ่มขนาดให้มึงไงเออ
อ่า
จากที่โดนอันเดียวก็โดนไปสองอันไปเลยไง
แม่ หนูว่าเผลอๆนะตื่นขึ้นมาหมอฝังมุกให้เจ็ดเม็ดทำยังไงล่ะ
อ๋อถ้าหมอจะฝังมุกให้เจ็ดเม็ดเอาควยมึงแต่ก่อนแต่ค่ะอีสัตว์ไปโด่งสู้หมออีสัตว์ไม่มีความเป็นกระเทยเลยโง่อีกเออ
เออ เออ
นะคะตำนานอีเปรตเนี่ยนะคะมีดอแต่ว่าดอไปสู้มือพยาบาลโง่ที่สุดอีควายเนี่ย
อืม อ่า เอาแม่แม่รู้ไหมแม่ว่าก่อนผ่ากีอ่ะ เขาจะมีพยาบาลอ่ะแม่น้ำมาแบบทำความสะอาดอวัยวะเพศเราแบบโกนเกินเพราะบางทีเราโกนไม่เกลี้ยงแล้วแม่โกนหรือยัง
โอ้ยของกูก็จัดการเรียบร้อยค่ะอีสัตว์
ตอน โกนแล้วเหรอ
เออ ของกูอะสักเดี๋ยวคืนนี้ก็จัดการค่ะเออปลงพระเกศาค่ะเออ
โกนเลยนะ เออ เอออ่ะโอเคแม่คำถามที่อะไหรแล้ววะที่เจ็ดเนาะ
นะคะเออ เอาให้อีเอ๋อ
โอเค
ศัพท์ใหม่ของเมืองทิพย์นะคะว่าอีเอ๋อ
และแม่ คิดว่าแม่ผ่ากีเสร็จมาแล้วแม่คิดว่ากีแม่จะสวยไหม
อืม ของกูมีโหนกอูมขนาดนี้กูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสวยแน่นอนค่ะ
เออแต่ว่าไม่ได้นะน้องนะเออโหนกกีชีตอนนี้อูมมากเลยนะ
อืม เออ
โหนกกีใหญ่โหนกกีอูม
ใช่ นะคะฟังไว้ดีนะคะ เอฟ ซีที่ว่ากูทำเนี่ยเพราะโหนกกีกูอูมจริงค่ะใหญ่จริงค่ะ
เออ อ่ะกีต้องออกมาอูมสวย
เออ ใช่ กูมั่นใจ
โอเคแม่คำถามที่แปด อะไรเนี่ย คำถามที่แปดว่าแม่จะแต่งคือหลังจากผ่ากีเสร็จแล้วโอเคเรียบร้อยแล้วแม่จะแต่งตัวแบบโชว์กีไหมแบบเออแบบเออแบบแต่งตัวแบบใส่ชุดว่ายน้ำไปเดินห้างอะไรประมาณนี้เออจะแต่งไหม
โอ้ย กูไม่เอาถึงขนาดนั้นค่ะ
เออ
กูขอไปเดินหาดแล้วก็โชว์ชุดว่ายน้ำวันพลีทูพลีตามที่ว่ากูหวังไว้ก็พอแต่อะไรที่มันทำให้เสื่อมเสียจะใส่ชุดโป๊ไปสาธารณชนไม่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นใส่เฉพาะเล่นน้ำทะเลเล่นน้ำตกตามภาษาเมืองทิพย์ของเราหรือว่าหัวเมืองใดที่เปิดการท่องเที่ยวเที่ยวทิพย์ไง
เอาแม่แล้วแล้วเห็นทีแรกเมื่อก่อนแม่บอกนะว่าอุ้ยกูผ่าหีเสร็จนะอีทิพย์นะเดี๋ยวกูจะขับมอไซค์รอบหมู่บ้านใส่แต่กางเกงในอย่างเดียวให้ชาวบ้านเขารู้ว่ากูมีกีเมื่อก่อนบอกแบบนี้
อ้าวที่กูบอกแบบนั้นที่นี่มันไม่ใช่เมืองทิพย์อีเดโง่
อ๋อก็คือว่ากลับไปโชว์ที่บ้าน
ใช่กลับไปโชว์ที่เมืองทิพย์ค่ะ
ก็คือใส่กางเกงในตัวเดียวเหรอ
อ๋อใช่ก็มั่นไปเลยสิคะ
เออ
อืมในเมื่อกระเทยมันมั่นมาตลอดก็มั่นไปเลยสิคะเออ
เออ เออนะ
นะคะ
อ่าแล้วก็คำถามที่เก้าแม่ผ่ากับหมอปลาใช่ไหม
อืม โอ้ย
แม่อย่าวีน
นะคะมึงอย่าไปพลาด